โอ้โห คุณผู้ชมครับ คือเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดี และการทำความดีตามรอยพระยุคลบาทของพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่รักยิ่งของเรา สวัสดีครับ และนี่คือ ยี่สิบแปด HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดภารกิจอันยิ่งใหญ่ของกองทัพภาคที่ สอง ที่ได้จัดพิธีถวายบังคมพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า และกิจกรรมจิตอาสา น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ บอกเลยว่างานนี้เต็มไปด้วยความรู้สึก ความศรัทธา และพลังแห่งการทำความดีที่ล้นหลาม วินาทีแรกที่ผมเห็นภาพ มันช่างน่าขนลุกขนชันด้วยความตื้นตันใจ พลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่สอง ท่านนำทีม นำคณะข้าราชการหน่วยขึ้นตรงในจังหวัดนครราชสีมา จัดพิธีอย่างสมเกียรติ ณกองบัญชาการกองทัพภาคที่สอง ค่ายสุรนารี นี่คือวันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ ห้า พระมหากษัตริย์ที่ปวงชนชาวไทยรักยิ่งกว่าชีวิต แม่ทัพภาคที่สองท่านนำคณะเข้าถวายราชสักการะ กล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ วางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมรูป คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่า พระองค์ท่าน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชกรณียกิจที่ยิ่งใหญ่ เป็นรากฐานสำคัญของประเทศไทยที่เราอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขทุกวันนี้ การเลิกทาสคือสิ่งที่โลกยกย่อง การพัฒนาระบบราชการ การพัฒนากองทัพให้ทันสมัย การวางรากฐานการศึกษา การพัฒนาเทคโนโลยี และการเจริญสัมพันธไมตรีกับนานาประเทศ ทั้งหมดนี้ทำให้พระองค์ได้รับการถวายพระราชสมัญญานามว่า สมเด็จพระปิยมหาราช แปลว่า พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชน แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นครับ นี่แหละคือความมันที่แท้จริง หลังจากพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ แม่ทัพภาคที่สองท่านนำทีมต่อ พากำลังพลจิตอาสาพระราชทาน หน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่สอง ผนึกกำลังกับนักศึกษาวิชาทหาร ประชาชนจิตอาสา และส่วนราชการอื่นๆ พวกเขาไม่ได้มาทำแค่พิธี แต่พวกเขามาลงมือทำความดี ปฏิบัติการครั้งนี้คือ ขุดลอก พวกเขาไปที่ลำน้ำลำตะคอง ที่ไหลผ่านตัวเมืองนครราชสีมา เป้าหมายคือกำจัดผักตบชวา และวัชพืชที่กีดขวางทางน้ำ คุณผู้ชมลองนึกภาพตามผมนะครับ ทหารหาญนักศึกษา ประชาชน ทุกคนพร้อมใจกันลงพื้นที่เพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อม เพื่อให้ลำน้ำสะอาด สวยงาม นี่คือการทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล เป็นการแสดงความรักต่อรัชกาลที่ ห้า ด้วยการลงมือทำอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่คำพูด นี่คือการรวมพลัง นี่คือจิตวิญญาณของคนไทยที่พร้อมจะเสียสละ พร้อมจะทำความสะอาดบ้านเมือง เพื่อถวายความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่ง คุณผู้ชมครับ นี่คือเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความหมาย เป็นบทเรียนที่สอนเราทุกคนว่า ความรัก ความศรัทธา ไม่ได้อยู่แค่ในพิธี แต่อยู่ในการลงมือทำความดีเพื่อส่วนรวม นี่คือ ยี่สิบแปด HB News และผมขอท้าให้คุณผู้ชม คอมเมนต์ใต้คลิปนี้หน่อยครับว่า คุณรู้สึกอย่างไรกับกิจกรรมอันน่าประทับใจของกองทัพภาคที่ สอง และพี่น้องจิตอาสาครั้งนี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่อง ยี่สิบแปด HB News เพื่อไม่ให้พลาดข่าวร้อน ข่าวเจาะลึก ข่าวสุดมันแบบนี้อีก และสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะสนับสนุนพลังการทำคอนเทนต์มันๆ เจาะลึกๆของเรา ตอนนี้คุณผู้ชมสามารถกด Super Thanks เพื่อสนับสนุนช่อง ยี่สิบแปด HB News ของเราได้แล้วนะครับ การสนับสนุนเล็กๆของคุณ คือพลังใหญ่ที่ทำให้เรามีกำลังใจทำคอนเทนต์เจาะลึกมันๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ สโลแกนของเราคือ ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ